สวัสดีครับผมปิ๊งอดิศรนะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็คือมีการออกกองถ่ายครับล่าสุดก็ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองซึ่งเป็นการไปถ่ายทำนอกสถานที่ถ่ายที่ไปเจออยู่อยู่ท่ามกลางแดดมากมายขนาดทากันแดดแล้วก็ไม่อยู่ฝ้ามันขึ้นแดงมาเป็นดูเป็นแผนที่เลยแล้วก็รู้สึกว่าสภาพผิวหน้ามันก็ดูแย่ครับก็มาปรึกษาหมอที่ที่ Apex นะครับ ซึ่งก่อนที่จะมาจะมาปรึกษาปัญหากับที่ Apex เนี่ยครับมันชัดมันปื้นมาเหมือนแผนที่เหมือนหมู่เกาะอะไรเงี้ยเลยฮะคือจริงๆเป็นคนไม่ได้หมายเรื่องเรื่องผิวหน้าอะไรขนาดนั้นพอมาเริ่มชัดแล้วมันรู้สึกว่าสาเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะมาปรึกษาหมอแล้วก็รักษาก็เลยลองเข้ามาคุยดูครับ สมมติยิงเลเซอร์เสร็จปุ๊บทำเสร็จแล้วเราต้องพักฟื้นหรือว่าสมมติมาทำเนี่ยอีกกี่วันเราถึงจะไปใช้ชีวิตปกติได้อะไรเงี้ยครับ
ได้ค่ะขอให้คุณหลีกเลี่ยงแสงแดดให้หมออย่างน้อย
ครับ
เจ็ดถึงสิบ วัน
ครับ
นะคะ โดยการไม่ออกกีฬา outdoor ตีกอล์ฟหรือว่าไปเที่ยวทะเลไหน
อืม แต่โดนน้ำได้
โดนน้ำได้น้ำอะไรได้เลยไม่มีไม่มีปัญหาอะไรค่ะขอเพียงแค่การ
ไม่ต้องแบบ โอเค ครับ
expose ต่อพวกแสงแดด
ครับก็ฝ้ากระนี่มันเป็นปัญหากวนใจของใครหลายๆคนนะครับถ้ารักษาไม่ถูกวิธีมันก็จะกลายเป็นฝ้ากระที่ถาวรได้ครับเรื่องผิวผมมั่นใจให้ Apex Clear เป็นคนดูแลครับเพราะว่าที่ Apex เนี่ยมีเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัยนอกจากนี้เขายังมีโปรแกรมรักษาฝ้ากระที่ออกแบบเฉพาะบุคคลตามปัญหาของคนไข้จึงทำให้ผมมั่นใจในเรื่องของคุณภาพผิวเคลียร์ใสแบบไร้ที่ติต้อง Apex Clear ครับ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.